สวัสดีชาวราศีมีนทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีมีนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้า กรกฎาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีมีนจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกัน ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้ขอบคุณท่านคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็ขอบคุณที่กดติดตามแล้วก็มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีมีนกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ของ The World นะครับไพ่ใบแรกในที่นี้เหมือนกับภาพของคนคนหนึ่งที่โบยบินเห็นไหมครับออกไปบนฟากฟ้าออกไปเหมือนกับไปเจอแสงสว่างแล้วหรือรู้สึกว่าตัวเองไม่หลงเหลืออะไรที่มันต้องเป็นทุกข์แล้วอะ ฉะนั้นไพ่ The World เปรียบเสมือนกับการเริ่มต้นโลกใบใหม่ใบโลกใบนี้ความสุข ก็เลยทำให้ว่าชาวราศีมีนช่วงนี้ดวงดีนะครับตั้งแต่ช่วงแบบมีนาคมเป็นต้นไปจนถึงช่วงนี้แล้วหมายความว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับไพ่ใบนี้คือการหลุดพ้นการที่รู้สึกว่าตัวเองได้ออกมาเป็นอิสระได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้โบยบินนะครับก็เลยทำนายว่านี่คือการเริ่มต้นความสุข ที่เกิดขึ้นกับชาวราศีมีนที่ให้ใครสักคนหนึ่งไปแต่ ถูกเปลวไฟเผาข้างหลังเห็นไหมครับถูกความรักทำร้ายมาถูกความเจ็บปวดมาจากนี้ไปจะมีแต่ความสุขจากนี้ไปจะหลุดพ้นและ มีอิสระมากขึ้นเพราะสิ่งที่คุณผ่านมาเนี่ยมันมีความมืดบอดอยู่เห็นไหมครับมันเปรียบเสมือนกับการที่ตาบอดอยู่ในความหลงผิดตั้งนานอยู่ในสิ่งที่มันชั่วร้ายมานาน ก็เลยทำให้ชาวราศีมีนช่วงนี้ในเดือนกรกฎาคมเนี่ยชีวิตของคุณเริ่มเจอหนทางเริ่มเจอความสุขเริ่มเจอความสบายใจ นะครับการเริ่มต้นใหม่กับตัวเองการเริ่มต้นใหม่เรื่องของความรัก ฉะนั้นไพ่ใบนี้ก็เลยทำนายว่าใบแรกเนี่ยเป็น The World หมายความว่ามีโอกาสได้พบเจอความรักจากทางไกลต่างชาติโซเชียลนะครับซึ่งไพ่ใบต่อมาเนี่ยเป็นไพ่ของการ The World ด้วยนะ ใบแรกเนี่ย The World หมายความว่าการอุปถัมภ์การเลี้ยงดูการช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันซึ่งมันดีกว่าที่ผ่านๆมาเพราะไม่ต้องเจ็บไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องตาบอดแล้ว และ The World ใบนี้เป็นเสมือนกับความรักของชาวราศีมีนช่วงนี้ว่าเหมือนตัวเองได้ปลดปล่อยเหมือนตัวเองได้รู้สึกหลุดพ้นกับบางสิ่งบางอย่างที่มันเลวร้ายกับความทุกข์ทรมานมานานกับความเจ็บปวดเสียใจมานานนั่นเองครับ ไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ใบที่สองขึ้นมาว่า The High Priestess นะครับจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งที่ใส่ชุดนักบุญและเหมือนกับเปิดหนังสือเล่มเก่าๆเปิดหนังสือเรื่องราวต่างๆผมเลยทำนายว่าไพ่ใบที่สองใบนี้ทำนายความรักของชาวราศีมีนเลยว่าช่วงนี้เหมือนดวงมีแต่ความอุปถัมภ์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เริ่มดลบันดาลใจสิ่งศักดิ์สิทธิ์เริ่มเหมือนกับช่วยเหลือนะครับอุปถัมภ์เราช่วยเหลือดูแลเราให้เราได้ได้พบเจอเรื่องราวดีๆที่เราพบเจอความรักดีๆบ้างเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเป็นผ่านความมืดมาตลอดก็เลยตอบว่าชาวราศีมีนท่านเนี่ยที่ผ่านมาคุณอาจจะทำดีมาตลอดยอมมาตลอดทนเจ็บทนเสียใจมาตลอดจนความรักของคุณเนี่ยมันเหมือนกับคนที่แบบทำบุญแล้วเหมือนกับส่งผลแล้วนะทำดีที่ทำมาอดทนรอคอยมาส่งผลแล้วนะ ฉะนั้นไพ่ The High Priestess ไปที่สองใบนี้คือการเปรียบเสมือนกับการได้พบเจอโลกท้องฟ้าเห็นไหมครับ ความสวยงามความสว่าง และเหมือนกับพบเจอการโบยบินหรือความเป็นรู้สึกที่ว่าไม่ต้องอยู่ในความมืดมิดไม่ต้องอยู่ในความรู้สึกที่มันอึดอัดเสียใจหรือเจ็บปวด หรือการที่เหมือนกับเป็นตัวเลือกเลยนะ แต่ไพ่ใบนี้คือการที่รู้สึกเหมือนกับคนรักของชาวราศีมีนในท่านเนี่ยเขาคิดว่าคุณยอมเขาเขาคิดว่าคุณทนเจ็บทนเสียใจและก็ยังรักแล้วก็รอเขาอยู่ แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าคุณเนี่ยเวลารักหรือเจ็บปวดหรือรอเขาเนี่ยก็ยอมถึงที่สุดนั่นแหละ นะครับเขาอาจจะมองว่าคุณเป็นตัวเลือกของตาย แต่ The High Priestess ใบนี้กับไพ่ The World ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สองใบนี้คือการที่เหมือนกับคนที่เป็นของตายมานานทนเจ็บทนเสียใจมานานเนี่ยจากนี้ไปคือได้เวลาหลุดพ้นได้เวลาปลดปล่อยตัวเอง ได้เวลาออกมาจากความรู้สึกที่ทนมานานแล้วเสียใจมานานแล้ว เป็นตัวเลือกมานานแล้วเป็นของตายมานานแล้วทำไมถึงออกมา The World ครับมันเป็นความรู้สึกที่คุณได้พบเจอความรักใหม่ๆอย่างที่ผมพูดไปดวงชะตามือเปิดดวงชะตาได้เหมือนกับได้พบเจอความรักสิ่งดีๆความสุขนะครับเริ่มต้นใหม่ๆเข้ามานั่นเองครับ ไพ่ต่อมานะครับเป็นไพ่ใบที่สามนะครับขึ้นมาว่าสิบไม้เท้านะครับหรือว่า Ten of Wands เข้ามาจะเห็นภาพของคนนึงที่เขาเคยบอกว่าเขารักคุณหรือการที่เหมือนกับเขาพยายามสร้างบ้านกับคุณมาก่อน ผมเลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีมีนหลายท่านเนี่ยในช่วงเดือนกรกฎาคมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยเหมือนคนคนนั้นของคุณเคยพยายามทำเพื่อคุณเคยผ่านปัญหามาด้วยกันหลายๆคนอาจจะถึงขั้นสร้างบ้านซื้อครอบครัวหรือว่าแบบซื้อบ้านสร้างครอบครัวหมายถึงว่า วางแผนอนาคตนะครับทุ่มเททุกอย่างเพื่อเรากันและกันมาก่อนแต่ตอนนี้เหมือนกับปัญหาที่เขาแบกไว้เนี่ยเขาทำคุณเจ็บไว้มากๆเลยอ่ะเขาทำปัญหาไว้คุณมากมายเลยจนยากที่จะกลับมาเป็นบ้านกับคุณได้เหมือนเขารู้ตัวนะว่าสิ่งเหล่านั้นที่เขาทำไว้กับคุณเนี่ยทำกี่ครั้งเขามักจะกลับมาเสมอเขาทำกี่ครั้งเขาคิดว่าบ้านหลังนี้จะเป็นของเขาเสมอ ฉะนั้นไพ่ใบนี้คือการรู้ตัวว่าคนรักของชาวราศีมีนหลายๆท่านเนี่ยเขารู้ตัวว่าคุณเนี่ยเป็นเหมือนกับครอบครัวเป็นเหมือนกับบ้านของเขาแต่เขาก็ยังคิดที่จะเดินหนีไปเวลาทุกครั้งที่เขาทำร้ายคุณหรือทุกครั้งที่มีปัญหาเนี่ยเขามักจะปล่อยคุณเนี่ยโดดเดี่ยวหรือปล่อยคุณอยู่คนเดียวนะครับโดยที่เขาเนี่ยเอาปัญหาเอาความรักนะครับพอเขาหายเจ็บเขาก็ไปหาคนอื่นเหมือนกับศาลาพักใจอะเวลาเขาเหนื่อยเวลาเขาทุกข์เขาก็มาเวลาหายเหนื่อยเมื่อยล้าฝนซาเขาก็ไปอ่ะฉะนั้นสิบไม้เท้าหมายความว่าเขาทำเหมือนกับคุณเป็นเหมือนกับบ้านเป็นเหมือนกับครอบครัวแต่ทำเหมือนกับคนที่เป็นศาลาพักใจที่ไม่เคยหยุดที่ไม่เคยยอมแบบแก้ปัญหาสักทีนึงกับปัญหาที่ทนมานานหรือปัญหาที่เกิดขึ้นมาตลอดเวลา นะครับ ไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ใบที่สี่ นะครับเป็นไพ่ของ The Hierophant เข้ามา ผมเรียนแล้วความรักของชาวราศีมีนสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปครับว่าผลบุญของคุณหรือความดีของคุณเนี่ยสิ่งที่คุณอดทนรอคอยมานานส่งผลแล้วนะ เพราะ The Hierophant ใบนี้จะเห็นภาพของคำสัญญาเห็นไหมครับว่าสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้เนี่ยคนรักของชาวราศีมีนสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาเขาไปจากคุณทีไรนะอย่าลืมว่าคุณเป็นเหมือนกับศาลาพักใจอย่าลืมว่าคุณเป็นเหมือนกับบ้านแล้วก็ครอบครัวหรือหัวใจของเขา ผมเรียนนะว่าเวลาเขามีปัญหาเวลาเขาทิ้งคุณไว้เนี่ยเขาก็ทิ้งคุณไปเลยแต่เวลาเขาทุกข์ใจเวลาเขาไปไม่รอดเวลาเขาเหน็ดเหนื่อยเมื่อไหร่เนี่ย เขาจะกลับมาบ้านเขาจะพยายามเดินกลับมา หาคนรักหาครอบครัวหาหัวใจของเขาซึ่งพอถ้าเกิดเขาถามแล้วเนี่ย Hierophant คนที่รักเขาหรือห่วงใยหรือดีเขาเสมอหรือหวังดีเขาเสมอก็คือคุณนั่นแหละจนบางทีนะครับไพ่ The High Priestess เข้ามา จนบางทีชาวราศีมีนเนี่ยลืมรักตัวเองรักเขามาก หลายคนถึงขั้นแต่งงานถึงขั้นดีเขาถึงขั้นมองเขาเป็นเนื้อคู่ ก็เริ่มแล้วสิ่งเหล่านี้นะครับไพ่ทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สี่ใบนี้ คนรักของชาวราศีมีนที่มีปัญหาหรือเลิกรากันไปจะกลับมา คืนดีจะกลับมามองความรักความดีเห็นคุณค่าของคุณ นะครับกลับมาทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะครับเพราะนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดในความรักที่มันเป็นครอบครัวแต่งงานกันจริงๆคู่กันจริงๆแต่คุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่รู้สึกที่เหมือนกับไม่กลับไปแล้วเพราะมันอยู่ในความมืดมิดมันถูกทำร้ายมานานหรือเป็นตัวเลือกเป็นของตายมานานไม่ยอมอยู่ในความรู้สึกที่ยอมเจ็บยอมเสียใจหรือเป็นของตายเป็นคนดีที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเป็นคนดีแต่สุดท้ายแบบเขาทำร้ายเราไม่เลิกเป็นคนดีแต่ดีเกินไปดีจนเหมือนกับเขาไม่เห็นคุณค่านั่นเอง นะครับถึงกล้าทำกับเราขนาดนี้ และไพ่ใบนี้ขึ้นมา Hierophant หมายความว่าชาวราศีมีนช่วงนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้ากรกฎาคมเนี่ยมีโอกาสได้เจอคู่รัก คู่แท้ นะครับสิ่งดีๆคู่บุญคุณเข้ามาซึ่งคุณเองเนี่ยมีไพ่ Hierophant หมายความว่าไม่ต้องกลับไปอยู่กับเบื้องหลังแล้ว นะครับการมีครอบครัวการมีบุตรการแต่งงานก็เลยทำให้ชาวราศีมีนช่วงนี้ มีโอกาสได้พบเจอคู่รักถึงขั้นแบบทำไมถึงไม่ยอมกลับไปเพราะคุณมีโอกาสได้เจอความรักที่ดีกว่าเดิมบริสุทธิ์ ศีลเสมอกันและมองถึงการมั่นหมายแต่งงานการมีครอบครัวการวางแผนอนาคตการเป็นคู่ชีวิตกัน ผมเลยทำนายไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ใบที่ห้านะครับขึ้นมาว่า Eight of Cups หรือไพ่แปดถ้วยจะเห็นภาพของการที่เหมือนกับไม่ต้องออกไม่ต้องกลับไปหาความมืดเดินออกมาจากความมืดมิดไปเจอแสงสว่างอ่ะ ผมเลยทำนายว่าคุณมีหลายๆท่านชาวราศีมีนเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่รักเขามากยังเหมือนเดิมเสมอถามว่าความรักยังอยู่ไหมแปดถ้วยมันยังทิ้งไว้อยู่ตรงนั้นแต่ที่คุณเดินออกมาเนี่ยเพราะเราไม่ยอมอยู่ในความมืดมิดไม่ยอมอยู่ในความตาบอดหรือคนที่มันชั่วร้ายหรือรักเท่าไหร่มันก็ไม่พอแล้วอะเขาก็ทิ้งเราไปเขาก็เดินจากเราไปอยู่ดี แปดถ้วยใบนี้ก็ได้ทำนายว่าชาวราศีมีนถึงเวลาที่คุณเนี่ยปล่อยวางรักนี้ไปไปเจอความรักที่ดีกว่าไปเจอแสงสว่างแต่คนรักที่เดินจากไปเนี่ย สุดท้ายคุณทิ้งความรักเห็นไหมครับไว้กับเขาเขาเลยกลับมาตามคำทำนายคำข่าวพร นะครับเหมือนกับใครหลายคนที่มาขอน้อมรับคำทำนายแล้วเหมือนกับขอให้เขากลับมานะ แปดถ้วยทำนายให้เลยครับคุณมีนถ้าเกิดคุณยังรักแล้วก็รอเขาอยู่คุณจะเป็นดังกับสมหวังดังใจสมหวังดังพรสมหวังดังปรารถนานะครับเพราะแปดถ้วยใบนี้เป็นเสมือนกับเด็กคนหนึ่งที่มานั่งความรักถึงคุณมานั่งนึกถึงเรื่องเก่าๆ คนรักของชาวราศีมีนนั่นแหละ สุดท้ายเขาก็จะกลับมาเป็นคนเดิมกลับมานึกขึ้นได้กลับมาขอคุณกลับคืนมาแต่ไม่รู้ว่าคุณเนี่ยเดินออกไปไกลแค่ไหนคุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่าหรือไปเจอความสุขแล้วมีสิ่งดีแล้วเนี่ยเขาเพิ่งรู้ตัวว่าเฮ้ยเขาควรจะรักษาคุณไว้ ควรจะเดินตามคุณเอาไว้ควรจะแบบไม่ควรจะเดินจากคุณไปหรือทิ้งคุณไปหรือทำร้ายคุณไปนั่นเองครับแต่ไพ่ใบต่อมา ใบที่หกเนี้ยมันเป็นไพ่ของการที่เป็นเหมือนกับไพ่เดท ก็เลยนะคุณมีหลายๆท่านชาวราศีมีนหลายท่านเนี่ยคนรักของคุณเนี่ยทำการทำร้ายคุณโดยการทอดทิ้ง เดินจากหรือเปลี่ยนไปเป็นคนละคนอยู่ก็เปลี่ยนไป ไม่ทันตั้งตัวบอกเลิกบอกลาไม่ทันตั้งตัวเลยก็มีแต่ไพ่เดทที่หมายความว่าเหมือนกับคนที่เคยรักเคยดูแลเคยเป็นบ้านหลังเดียวกัน มีความสัมพันธ์ที่เข้าใจกันอยู่ๆก็ทิ้งกันไปอยู่ๆก็เหมือนกับกลายเป็นใครก็ไม่รู้ที่เราไม่เคยรู้จักกลายเป็นใครก็ไม่รู้ที่เหมือนกับไม่เคยรักกันเลยอ่ะ ฉะนั้นไพ่เบสเอสใบนี้จะเห็นภาพของผู้หญิงคนนึงเห็นไหมครับที่มาเต้นที่มาอยู่ตรงกลาง ก็เลยตอบว่าคนรักของชาวราศีมีนเนี่ยมีโอกาสที่จะทำผิดศีลผิดธรรมมีการนอกใจหรือหลงผิดหลงคนอื่นหลงเขาเรียกว่าโดนของนะครับหลงคนอื่นมากมากกว่าเราก็เลยเปลี่ยนไปก็เลยจบนะครับแต่สุดท้ายไพ่เดทใบนี้ เขาจะกลับมาพร้อมกับความเจ็บกับความทุกข์นั่นแหละ นะครับเขาก็จะกลับมาหาคุณอยู่ดีเพราะคุณเป็นเหมือนกับบ้านของเขาเขาไปหาใครที่เป็นบ้านหรือรักเขาหรือเป็นครอบครัวเขาไม่ได้เท่ากับชาวราศีมีนหรอก ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดทั้งมวลไพ่หกใบนี้หมายความว่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้จากกันไปหรือเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปยังกลับมาแก้ไขยังกลับมาเปลี่ยนแปลงยังกลับมาบ้านทันนะแต่ถ้าเกิดเดินออกไปแล้วหรือว่าเลิกลากันไปแล้วหรือสูญเสียคุณมีนไปแล้วเนี่ยเขาอาจจะอยากกลับมาเขากลับมาหาคุณ แต่คุณเดทอ่ะคุณไม่กลับไปหาความตายคุณไม่กลับไปหาความเจ็บปวดความเสียใจความทุกข์ใจที่เหมือนกับตายทั้งเป็นแล้วนั่นเองครับเพราะคุณมีความสุขแล้วเพราะคุณมีความชีวิตที่ดีแล้วเพราะคุณผ่านมาแล้วกับความทุกข์ความเสียใจแล้วก็สิ่งที่มันชั่วร้ายสิ่งที่มันเลวร้ายกับคุณนะครับคนที่มันเลวๆอะไรอย่างเงี้ยเลยนะ ไพ่ใบต่อมานะครับมาดูการทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนในช่วงเดือนกรกฎาคมแล้วก็การแนะนำกันดีกว่าที่ไพ่สามใบนี้นะครับไพ่ใบนี้ขอดูที่ข้ามไพ่ใบที่เก้าก่อนเลยเป็นไพ่ของ Two of Swords เข้ามาหรือไพ่สองดาบ หมายถึงแนะนำชาวราศีมีนหลายๆท่านเลยว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกเหมือนกับตัวเองทำดีแล้วแบบไม่มีคุณค่าหรือทำดีแล้วมักจะถูกทิ้งเนี่ย นะครับสุดท้ายเขากลับมาหาคุณแต่สองดาบใบนี้ขอโทษครับแต่สองดาบใบนี้คุณไม่ต้องกลับไปแล้วนะคุณต้องปิดใจตัวเองคุณต้อง ใจแข็งแล้วนะ ไพ่ใบนี้ก็ได้ทำนายว่า Two of Swords หมายความว่าถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับความรักทำให้เราโดดเดี่ยวความรักมักจะถูกทิ้งเกินสองครั้งหรือนอกใจเกินสองครั้งหรือทำร้ายเราเกินแบบเกินกว่าจะทนไหวแล้วเนี่ย ความดีไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะสองดาบก็เลยแนะนำแบบนี้ว่าอย่ากลับไปสนใจพยายามแบบตัดโดยการบล็อกโดยการหยุดโดยการลองนิ่งเฉยแต่ถ้าเกิดใครเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไปอาจจะลองเงียบหายดูนะครับแต่อย่าเพิ่งไปบล็อกเขาหรือเพิ่งตัดเขานะเพราะถ้าเกิดคนรักของคุณเนี่ยเขารู้ว่าคุณดีพอเนี่ยคุณโดดเดี่ยวคุณเห็นพระจันทร์ไหม สุดท้ายดวงจันทร์มันจะส่งแสงมาที่คุณน่ะผมเลยทำนายว่าคนรักของชาวราศีมีนเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหายไปเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณโดดเดี่ยวหรือคุณถูกทอดทิ้งหรือคุณตัดสินใจว่าจะไม่กลับไปแล้วอะ ดวงจันทร์จะส่งแสงมาที่คุณเขาจะรู้เลยว่าสิ่งที่คุณมีเนี่ยมันมีความดีความรักการช่วยเหลือเขาจะเข้าใจคุณมากขึ้นก็ตอนที่เขาเสียคุณไปหรือตอนที่คุณไม่อยู่แล้วนั่นแหละ ไพ่สองดาบใบนี้ก็ได้ทำนายว่าใครถ้าเกิดรู้สึกเหมือนกับเจ็บมานานเสียใจมานานหรือทำดีแล้วสุดท้ายถูกทิ้งเนี่ยอย่ากลับไปหานะครับอย่ากลับไปเจ็บนะครับอย่ากลับไปอยู่เสียใจอยู่ที่เดิมๆแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกเพิ่งเลิกเพิ่งลากันไป อาจจะลองเงียบลองหายเพื่อดูว่าเขาเนี่ยจะกลับมาตอนที่เรายังปกป้องกันได้อยู่หรือเปล่านะครับ ไพ่ใบต่อมาเป็นไพ่ของ Ten of Pentacles หรือไพ่สิบเหรียญนะครับไพ่ใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนหลายท่านเลยว่าคนรักของคุณเนี่ยความรักของคุณที่จะเกิดขึ้นในช่วงกรกฎาคมเนี่ยผมทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือสิบเหรียญกับ Hierophant และก็ The World นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวราศีมีนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยคือการเริ่มต้นใหม่ชีวิตใหม่และเหมือนกับมีโอกาสได้พบเจอความรักแบบความสุขการช่วยเหลือดูแลและ Hierophant หมายความว่าการมีบุตรการแต่งงานการที่เหมือนกับมองถึงขั้นอนาคตเลยนะ อนาคตที่นี่หมายความว่าพบเจอความรักแท้คู่แท้ที่เขากล้าที่จะแต่งงานกับคุณกล้าที่จะสร้างครอบครัวกับคุณกล้าที่จะมีลูกมีการที่เหมือนกับวางแผนอนาคตไว้กับคุณและไพ่สิบเหรียญใบนี้เป็นเสมือนกับคนที่เป็นครอบครัวกันเห็นไหมครับอยู่กันแบบอบอุ่นอยู่กันแบบช่วยเหลือดูแล ผมเลยนะว่าความรักของชาวราศีมีนช่วงนี้มีความรักที่สมบูรณ์แบบอุปถัมภ์เติมเต็มคู่ชีวิตคู่สัญญา และคนรักของคุณเนี่ยเวลาเขาสูญเสียคุณไปแล้วเขาจะรู้เลยว่าคุณรักเขามากแค่ไหน ฉะนั้นใครก็ตามที่ปัญหาความรักอยู่หรือเลิกราคนรักไปเนี่ยสุดท้ายเขาจะกลับมาหาคุณเพราะคุณเป็นคนที่คอยดูแลเขาเสมอเห็นไหมครับซื่อสัตย์และเป็นคนที่เหมือนกับเป็นครอบครัวเขาอะเขาได้กลับมาหาคุณเหมือนกับที่ผมพูดไปว่าเปรียบเสมือนกับฟ้าร้องแดดร้อนฝนตกเธอก็มาหายเหนื่อยเมื่อยล้า ฝนซาเธอก็ไปเหมือนกับเป็นบ้านเหมือนกับเป็นครอบครัวเหมือนกับเป็นหัวใจของเขาแล้วแหละก็เลยกลับมารักษาก็เลยกลับมาทำดีเห็นคุณค่าคุณเสมอไม่ยอมเสียคุณไปหรอกนะครับ ไพ่ใบต่อมามาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีมีนกันดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้างนะครับในช่วงเดือนกรกฎาคมจนถึงปีนี้ ไพ่ Nine of Swords เห็นภาพของคนหนึ่งที่เขาถูกดาบปักเห็นไหมครับเต็มไปหมดเลยอะ ผมเลยทำนายว่าสิ่งที่คุณเจ็บปวดเสียใจนะครับคุณอาจจะถูกทิ้งแล้วเหมือนกับร้องไห้จนไม่เหลือน้ำตาก็มี คิดถึงเขาก็เจ็บปวด นะครับทำอะไรไม่ได้เลยเลือกอะไรไม่ได้เลยอะ แต่เก้าดาบไปนี่หมายความว่าอะไรก็ตามที่คุณเจ็บปวดเสียใจ เขาจะเสียใจและก็เจ็บปวดกว่าที่เขามองไม่เห็นคุณแล้วอะพอคุณไม่อยู่พอคุณไม่ได้ดูแลเขาพอคุณแบบเขามีปัญหาแล้วเขาไม่มีคุณเนี่ยเขาจะมองหาคุณเห็นไหมครับเขาจะมองเห็นแสงสว่างเขาจะตาสว่าง นะครับและ เก้าดาบเขาจะรู้สึกผิดและเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับสิ่งที่ทำไว้กับคุณมากกว่าที่คุณเจ็บอีกนะ ฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาว่า Three of Swords หรือไพ่สามดาบหลายคนอยู่ในความรักที่เป็นรักสามเศร้าการทำร้ายจิตใจมานาน นะครับฉะนั้นถ้าเกิดปกป้องกันกลับมาเลือกกันซะก่อนที่ฝนจะหยุดตกไม่ใช่กลับมาเลือกกันตอนที่คุณเจ็บตอนที่คุณเสียใจตอนที่คุณมีปัญหาก็เลยกลับมารักษาคุณก็เลยกลับมานึกถึงคุณแต่ตอนทำร้ายกันตอนทำให้เจ็บตอนนอกใจกลับไม่คิดดีๆนั่นเองครับไพ่ใบนี้แค่บทสรุปความรักของชาวราศีมีนแค่นั้นเองว่าอยู่กับคนที่คิดจะปกป้องรักษาเราไม่ใช่อยู่กับคนที่เขาทำร้ายเราแล้วค่อยกลับมารักษาเราทีหลังโดยการนอกใจก่อนแล้วค่อยกลับมาหาเรา นะครับ ไพ่ใบต่อมาไปดูไพ่ของคนรักของชาวราศีมีนกันดีกว่านะครับ เจ็ดถ้วยนะครับหรือ Seven of Cups เข้ามาใบแรกครับทำนายว่าเป็นการที่คนรักของชาวราศีมีนเนี่ยเหมือนเขาเห็นแล้วว่าคุณเนี่ยเป็นทุกอย่างให้เขาแล้วแล้วเขารู้ด้วยว่าคุณเหมือนกับคนที่ยอมให้โอกาสเขาเสมอเวลาเขากลับมา เขามักจะมองเห็นหัวใจเงินทองการดูแลช่วยเหลือ support ของคุณเขาเลยคิดว่าสามารถกลับมาหาคุณเนี่ยยังไงคุณก็นั่งอยู่ตรงนี้ นั่งรักนั่งรอเขาอาจจะมองว่าเขามีบ้านกับคุณหรือเป็นคู่ชีวิตแต่งงานกับคุณไปแล้วมีลูกกับคุณแล้วนะเขาเลยกล้าที่จะกลับมาหรือกล้าที่จะทิ้งคุณไปเสมอและกลับมาตลอด ไพ่ Magician ครับ อย่างที่บอกครับ คนรักของชาวราศีมีนเขารู้ครับว่าเขาได้หัวใจคุณไปแล้ว ได้สิ่งที่มีค่ากับคุณไปแล้ว ก็เลยคิดว่าคนรักของชาวราศีมีนหลายท่านเนี่ยสุดท้ายเขาจะคิดออกนะครับว่าสิ่งที่เขากำลังทำผิด เขาจะกลับมาแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดกับคุณ ใครที่ทำผิดกับคนรักนะครับ คุณมีน คนรักของคุณจะกลับมาแก้ไขกลับมาทำดี กลับมารักษาคุณนะครับ แต่ไพ่ Death กับ Strength ครับสองใบนี้ แต่คุณมีนอาจจะไม่ทนแล้ว แต่คุณมีนอาจจะอยู่ได้แล้ว The Strength เจ้า The Strength ใบที่นี้หมายความว่าคุณมีนจะกลับไปรักคนที่เขาใจร้ายหรือทำร้ายคุณหรือเปล่า หรือกลับไปแก้ไขโอกาสสุดท้ายแล้วหรือเปล่า หรือ Death หรือพอแล้ว มันจบแล้ว มันไม่มีอีกแล้ว หัวใจไม่มีอีกแล้ว บ้านหลังนี้มันไม่มีอีกแล้วครับศาลาพักใจ ฉะนั้นไพ่ Death ผมแนะนำว่าคนรักของชาวราศีมีนสุดท้ายนะ เขาทำคุณเจ็บเท่าไหร่เสียใจเท่าไหร่ เขาจะเจ็บกว่าเสียใจกว่าทุกข์กว่านะครับ เพราะเขาจะกลับมาหาคุณไม่ได้แล้ว เพราะคุณไม่ใช่ศาลาพักใจ เพราะคุณไม่ใช่คนคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ยอมทำให้ถูกทำร้าย ถ้าเกิดเราอยู่ได้หรือเข้มแข็งแล้วอะนะครับ ฉะนั้นไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีมีนเนี่ยท่านว่าช่วงนี้อยากให้คุณตื่นรู้ มีสติ ทั้งคนที่คุณรักแล้วก็คุณเองด้วยนะ อาจจะต้องตื่นมีสติต่อกันนิดนึง เข้าใจกันนิดนึง มองเห็นสิ่งดีกันนิดนึง แต่เกิดใครรู้สึกเหมือนกับอยู่ในความมืดตาบอดมานาน เหมือนรักเขาอยู่ฝ่ายเดียว เหมือนฝันอยู่ข้างเดียว เหมือนวิ่งไล่ตามความฝันอยู่ข้างเดียว ตื่นครับ ไปหาความทรงจำดีๆ ไปหาความรักดีๆ มันคือความฝันของเรา มันคือความรักดีๆที่เราควรจะเจอนะครับ ก็ขอบคุณชาวราศีมีนทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ